สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีระกา ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่สองดาบขึ้นใบแรกนะ เป็นเดือนที่มีความวิตกกังวลนะ แล้วก็ค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของคำพูดหรือการสื่อสาร หรือไม่ควรเข้าไปคอมเมนต์อะไรในช่วงนี้นะคะ ไม่งั้นจะเกิดผลเสียแน่นอนนะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาพูดอะไรแล้วนะคะ คนอื่นได้ยินหมดนะ ถึงแม้เราจะพูดแบบนินทาเสียงเบาๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดดังๆอะนะคะ แต่ว่ามีคนเอาคำพูดของคนที่เกิดปีระกาไปพูดต่อนะ ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหานะกับผู้ใหญ่ได้ง่ายๆในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นต้องระวังตรงส่วนนี้ให้มากนิดนึง นะ เดือนนี้นะถือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็นะคะยังเป็นเดือนที่นะคะยังต้องแบบระวังนะกับเรื่องของนะคะการใช้ชีวิตอยู่นะ เพราะมันยังมีอิทธิพลของไพ่แบบศัตรูนะ หรือว่าคนที่จะเข้ามานะคะสร้างปัญหาหรือความเดือดร้อนให้นะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่แบบ กฎหมายคดีความหรือการติดคุกติดตารางอะนะคะ หรือการถูกจองจำอะนะยังเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ ฉันอะต้องระวังนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากที่สุดอย่างที่เตือนไปตอนต้นอะเรื่องของคำพูดเรื่องของการไปคอมเมนต์อะไรนะคะ ก็ต้องแบบ ละเอียดรอบคอบแหละหรือต้องหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด แล้วก็เรื่องสัญญาเอกสารต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องตรวจสอบให้เรียบร้อยหรือทำให้ละเอียดด้วยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีนะคะ ยังเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ แต่ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ต้องระวัง จะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน ปัญหาความขัดแย้งกัน ก็เรื่องของการทำงานนี่แหละนะ หรือปัญหาเรื่องบ้านเรื่องร้านนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามากระทบกระทั่งกันได้ง่าย รวมถึงนะคะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งต้องระมัดระวังให้มากที่สุด ตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เข้ามานะคะ เสริมนะกับเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนเท่าที่ควร และก็ยังต้องระวังเรื่องของปัญหาที่มีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันได้ง่าย ในตำแหน่งของบ้านอยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่เสียหาย ก็อาจจะเป็นเดือนที่เรามีการย้ายบ้านย้ายร้านนะ หรือมีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม อันนี้มองว่าถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ถือว่าถูกโฉลก แต่ถ้าไม่มีนะคะ ต้องระวัง ต้องไปตรวจสอบนะในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านให้ดี ว่ามีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวนะคะ ให้ไปทำการแก้ไข ไม่งั้นนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านทรุดบ้านร้าวได้ ต้องทำบ้านหรือร้านให้เกิดความสะอาดทำให้เกิดความสว่างนะคะ แล้วก็ต้องเก็บขยะหรือเศษอาหารต่างๆไปทิ้งนะ ไปทิ้งทุกวันเลยนะ อย่าเก็บหมักหมมเอาไว้นะคะ ไม่งั้นจะเป็นเรื่องของอ่า ปัญหานะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแมลงต่างๆนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าแมลงสาบเรื่องของมดนะคะหรือเรื่องของยุงลายเนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุดในช่วงนี้นะคะ แล้วก็นะคนในบ้านอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาการเรียนปัญหาการงานปัญหาสุขภาพหรือการทะเลาะวิวาทกันนะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะฉันยังต้องไประวังแล้วก็บ้านต้องดูแลความปลอดภัยปิดประตูลงกลอนให้ดีด้วยร้านด้วยนะเพราะมันอาจจะเป็นอิทธิพลของไพ่แบบ การถูกงัดแงะอะนะหรือว่าการถูกขโมยขโจรนะคะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ถ้าเดือนนี้นะคะมีเรื่องของการจ้างยามมาเฝ้าบ้านนะคะอันนี้มองว่านะยังเป็นสถานการณ์ที่ถูกโฉลกนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะคะหรือเข้ามาส่งเสริมดวงชะตา และตำแหน่งของบริวารลูกน้องนะคะจะได้บริวารที่เก่งมากๆค่ะเข้ามานะคะช่วยเหลืองานนะหรือเข้ามาประสานงานให้ และตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็เป็นเดือนที่จะนำในเรื่องของข่าวดีมาให้ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยนะคะและตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าส่งผลดีค่ะหน้าที่จะเข้ามาทำให้การทำงานประสบความสำเร็จในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนนะคะผิวสองสีนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือกันคนที่เกิดปีระกานะก็เป็นเดือนที่อาจจะกังวลใจเรื่องที่หรือเปล่าที่ดินน่ะนะหรืออาจจะ กังวลใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักนะคะหรือมีเรื่องของความอึดอัดใจบางอย่างนะปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าอย่าไปกังวลใจนะเดือนนี้ยังไงปัญหาก็ยังแก้ไขได้นะคะหรือว่าอาจจะต้องมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะเพื่อในเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้วยแล้วก็คุณสุภาพสตรีนะคะอย่าไปมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้นะเพราะยังเป็นตัวแปรสำคัญอยู่นะคะซึ่งน่าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะการทำงานในช่วงนี้นะคะไพ่งานขึ้นหลายใบนะไพ่การทำงานขึ้นถึงสี่ใบเลยโอ้โหงานเยอะมากนะคะแล้วก็นะคะยังมีอิทธิพลของไพ่การโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายงานนะหรือว่าการย้ายตำแหน่งต่างๆนะคะหรือนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนในตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้บริหารเกิดขึ้นเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะแต่มองว่าการทำงานยังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของการทำงานที่ราบรื่นอยู่นะหรือยังส่งผลในด้านดีอยู่สำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะก็ไประวังตำแหน่งของหัวหน้าและกันอย่าไปมีปัญหากับหัวหน้าในช่วงนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะขึ้นไพ่แปดเหรียญอยู่แล้วนะคะแล้วก็ขึ้นไพ่เก้าเหรียญด้วยการเงินมีการขยับของตัวเลขมากขึ้นถือว่ารายได้การเงินค่อนข้างเกิดโอกาสแต่เดือนนี้นะคะตำแหน่งนะของตัวบ้านหรือตัวร้านเนี่ยเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมร้านหรือการยกย้ายนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะในครอบครัวอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะหรือมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเช่นเดียวกันอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้า นะคะ หรือว่าการซ่อมไฟ หรือการซ่อมโทรศัพท์มือถือนะคะ หรืออุปกรณ์ต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะ หรือการต่อสายเคเบิลสายโทรศัพท์นะ หรือว่าต่ออินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้อาจจะเข้ามาบ้าง มันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็เรื่องที่นะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆ ด้านสื่อออนไลน์อ่ะ อยากจะให้รอบคอบนิดนึงสำหรับคนที่เกิดปีระกานะคะ รวมถึงเอกสารด้านการเงินต้องตรวจสอบทุกรอบนะคะ แล้วก็ดวงชะตาก็เหมือนกันค่ะ ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ งั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นได้นะคะ ฉันถือว่าตัวเลขการเงินสวยแล้วนะคะ แต่มันยังมีค่าใช้จ่ายเข้ามาบ้าง เราก็ไปควบคุมอย่าให้มันบานปลายแล้วกัน จะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะ น่าจะเกิดโอกาสกับคนที่เกิดปีระกาแน่นอน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ ก็นะคะ อาจจะมีดวงแหละนะคะ ที่จะมีคนเข้ามานะคะ เริ่มต้นความรักหรือเข้ามาพูดคุยนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนี่ต้องใช้เวลานะคะ พัฒนากันไปก่อน เพราะว่ามันยังมีเรื่องของปัญหาการคบซ้อนนะ หรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนน่ะ ฉะนั้นคนโสดต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ จะทำให้มีโอกาสหรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่นะคะ หรือสามีภรรยานะ ก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะเดือนนี้ เพียงแต่ว่าเรื่องของความรักต้องระวัง เพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่มือที่สามนะคะ ปรากฏขึ้นเนี่ยนะคะ ซึ่งต้องรอบคอบให้มากในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะ ปัญหาอากาศอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดแขนปวดขาปวดหัวเข่านะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดศีรษะอย่างรุนแรง นะคะ แล้วก็ ลำไส้ไม่ค่อยดีช่วงนี้นะ รวมถึงนะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลใส่ใจตัวเอง ตับหรือฮอร์โมนเนี่ยที่ทำงานไม่ดีเพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับประทาน ก็คือรับประทานอาหารไม่เป็นเวลานะคะ หรือว่าการรับประทานอาหารที่แบบมีไขมันมากเกินไปอ่ะนะ หรือเนื้อสัตว์ นะคะ เกิน เกินปริมาณอะนะ ฉะนั้นเราก็ไปควบคุมแล้วกัน คือบางทีการรับประทานพวกนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่บางทีเราไปรับประทานช่วงค่ำช่วงดึกๆอ่ะนะคะ กินตลอดเลยอ่ะ มันก็เลยไม่ได้พักไงนะ ฉะนั้นก็ไปควบคุมเรื่องของการกินตรงให้ตรงเวลาแล้วกัน แล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอยังเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการต่อวัน โดยเฉพาะคนไหนที่แบบติดเครื่องดื่มที่แบบ ทำลายสุขภาพอ่ะนะ เครื่องดื่มมึนเมาอะไรประมาณนี้ อันนี้อยากให้ไปลดละกันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายนะ ของคนที่เกิดปีระกาอย่างเดียวนะคะ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ซึ่งต้องไปดูแลใส่ใจกันในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีระกาวันอาทิตย์ต้องระวังกับเรื่องงานนะคะ จะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเอกสาร หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญา รวมถึงนะคะเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการพูดคุยนะคะยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะคะถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังรอการต่อสัญญาหรือแม้แต่รอการโปรโมทหรือรอข่าวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จหรือเกิดความล่าช้านะคะหรือคนไหนที่กำลังทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆต้องตรวจสอบนะคะให้มีความละเอียดรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงนี้นะส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะนะคะมีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะการต่อเติมซ่อมแซมส่วนต่างๆหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาการถูกหลอกหรือการค้ำประกันต่างๆต้องระวัง ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะคะโทรศัพท์มือถือนะคะต่างๆหรือการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็การทำธุรกรรมด้านการเงินด้านสื่อออนไลน์อยากจะให้ระวังนิดนึงเดือนนี้ก็คือห้ามค้ำประกันเด็ดขาดส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหาการอันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะโดยเฉพาะปัญหาสุขภาพเก่าหรือปัญหาที่เรื้อรังอยู่แล้วอาจจะกลับเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะคนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะเดือนนี้จะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการยกย้ายเกิดขึ้นนะคะซึ่งอาจจะต้องระวังให้มากคือบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานหรือถูกสั่งยกย้ายนะคะหรือบางคนหนักหน่อยนะถูกปลดออกจากงานเลยนะคะกลายเป็นคนว่างงานทันทีฉะนั้นเรื่องของการทำงานนะคะยังต้องระวังให้มากที่สุดนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ค่าใช้จ่ายเยอะ กว่าทุกวันนะคะฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงแล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังย้ายบ้านย้ายร้านนะคะก็ต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายบานปลายด้วยนะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะอาจจะมีเรื่องของการแยกกันอยู่หรือถึงขั้นหย่าร้างเลยนะสุขภาพร่างกายก็อาจจะต้องระวังในช่วงนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตกเคราะห์นะคะอาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะแล้วก็มีสติกับการใช้ชีวิตรวมถึงนะคะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะจะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารนะคะเดือนนี้การทำงานยังถือว่ายังมั่นคงนะโดยเฉพาะคนที่ทำงานช่วงค่ำช่วงกลางคืนเนี่ยนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นธุรกิจหรือการงานที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่คนที่ทำงานประจำนะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นหรือมีโอกาสที่จะต้องไปทำงานแบบนอกสถานที่บ้างในช่วงนี้นะคะฉะนั้นเรื่องของการทำงานนะคะจะต้องแบบบริหารให้สอดคล้องกับเรื่องของเวลาด้วยแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้าหรือคุณสุภาพสตรีในช่วงนี้นะคะเวลาเราไปติดต่องานอะไรนะคะเราต้องแบบรู้จักเคารพนะคะคนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่อยู่ในสถานที่นั้นด้วยนะคะไม่อย่างนั้นน่ะอาจจะไปเจอเจ้าถิ่นนะแล้วทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะอาจจะติดขัดหรือเคลื่อนไหวยากนะคะส่วนเรื่องของการเงินถือว่ารายได้ยังมั่นคงแต่เดือนนี้ควรจะเน้นการเก็บเงินแล้วก็ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักแต่ต้องระวังคนที่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะจะเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเรื่องของมือที่สามอ่ะนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีถือว่าเด่น หรือคุณสุภาพบุรุษนี่ดวงนารีอุปถัมภ์กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้สดใสมากเลยนะคะ มีดวงที่จะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ หรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะนำในเรื่องของการเงินดีๆมาให้นะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดเป็นไพ่คนโสดแหละนะคะ ถือว่าถึงจะมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ควรจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ คนวันพุธนี้ถ้าถามว่ามีคู่หรือเป็นโสดดีกว่า เป็นโสดนะคะ จะส่งผลดีกว่านะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ มองว่าความรักไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกัน เพียงแต่ว่าต้องหาเวลาเติมความหวานกันให้มากหน่อยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีถือว่าเด่นเรื่องการทำงานนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงนี้ การเงินรายได้ดีค่ะนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินที่ยังเกิดโอกาสมากๆ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาผูกพันในเรื่องของความรัก แต่เป็นความสัมพันธ์รักที่ยังต้องใช้เวลาพัฒนากันไปเรื่อยๆ แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณแม่เนี่ยอาจจะเข้ามาสแกนความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ อยากจะให้ปรับหรือเติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของนะการบริการนะคะต่างๆ หรือการขายตรง หรือทำงานช่วงค่ำช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำงานปกติหรือทำงานประจำอยู่แล้ว ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ พยายามอย่าไปทำงานสาย ช่วงนี้จะไปทำงานสายมาก เพราะเป็นคนนอนดึกนะคะ แล้วก็ชอบเที่ยวชอบสังสรรค์นะ ทำให้นะอาจจะไปทำงานไม่ไหวนะคะ ฉะนั้นการทำงานยังต้องระวังให้มากในช่วงนี้สร้างผลงานให้เยอะหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาเข้ามาด้วยนะคะ ฉันก็อาจจะต้องแบบเตรียมความพร้อมให้มากหน่อย แล้วก็เรื่องของการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นแดนไกล หรือการไปทำงานนอกสถานที่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะหารายได้เพิ่มนะคะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายยังมากอยู่ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังจะซื้อที่นะคะ จะต้องตรวจสอบในเรื่องของที่ดินให้ดีว่าเป็นที่ที่มีเจ้าของ หรือเป็นที่ที่มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะ ต้องตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะคะ จะได้ทำให้เรื่องของการซื้อที่ดินเนี่ยมีเรื่องของมูลค่า หรือถ้าเรามีที่ทางอยู่แล้วต้องกลับไปดู ต้องกลับไปใส่ใจ ไม่งั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการถูกลุกล้ำพื้นที่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดนะคะ มองว่าไม่เด่น เพราะว่าคนที่เข้ามานะคะ มันไม่ใช่ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนนะ เป็นความรักชั่วข้ามคืนเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อยากจะให้ระวัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่เป็นไพ่ของการนอกใจกันนะคะ ฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการนอกใจในช่วงเดือนนี้นะของคู่ครองคนรักด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันเสาร์ถือว่าเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะมีดวงการทำงานที่ดีมีโอกาสก้าวหน้านะคะแล้วก็ยังมีความโดดเด่นกับเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างสูงนะส่วนคุณสุภาพบุรุษนะต้องร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีนะคะส่วนการเงินรายได้มาจากงานถือว่าการเงินยังส่งผลดีหรือยังราบรื่นอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักนะอาจจะเป็นรักเพศเดียวกันก็ได้หรือรักต่างเพศนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะเพราะเป็นคู่ที่แบบให้กำลังใจกันหรือยังช่วยเหลือกันตลอดเวลานะคะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดนะคะปีระกา มองว่านะอาจจะมีอิทธิพลของไพ่ความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่นะคะอาจจะเข้ามาสร้างแรงกดดันบ้างแล้วก็เรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะซึ่งมีเข้ามามากนะคะแล้วก็ปัญหาที่มันยังเข้ามาให้เราต้องปรับเปลี่ยนนะหรือต้องแก้ไขอยู่ก็ยังเกิดขึ้นนะคะแต่มองว่านะคะคนที่เกิดปีระกายังรับมือไหวนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีระกาเนี่ยนะคะยังไงก็ยังเป็นคนที่เก่งหรือคุณสุภาพบุรุษนะคุณสุภาพสตรีจะเป็นตัวแปรสำคัญกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะฉะนั้นถือว่ายังไงก็เกิดโอกาสการเงินก็สวยค่ะส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับกันนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะวันที่เป็นวันมงคลสามารถนำไปประกอบกิจการงานนะคะแล้วก็เกิดความราบรื่นในช่วงนี้นะคะก็คือวันพุธวันพฤหัสบดี วันอังคาร แล้วก็วันเสาร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่านะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำนะคะสอดคล้องกันหรือเปล่านะไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนะถือว่าเป็นเดือนนะคะที่อาจจะได้รับโอกาสกับเรื่องของการทำงานหรือว่านะคะอาจจะนะถูกดึงตัวไปช่วยงานนะหรือว่ามีเรื่องของการทำงานนะที่เข้ามาอย่างรวดเร็วในช่วงนี้นะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานนี่ยังเกิดโอกาสอยู่รวมถึงคนที่เกิดปีระกาเองนะคะเมื่อได้รับโอกาสกับเรื่องของการทำงานในช่วงนี้แล้วนะคะจะต้องรู้จักสร้างผลงานนะคะหรือต้องรู้จักไขว่คว้ากับโอกาสที่เกิดขึ้นด้วยนะคะจะทำให้ส่งผลดีมากขึ้นรวมถึงบางคนที่กำลังว่างงานอยู่ให้ไปสมัครงานนะคะคือโอกาสที่มันเข้ามามันไม่ได้ลอยมานะเราจะต้องไปสมัครงานหรือต้องไปทำผลงานน่ะมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะว่าให้ระวังจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขเตือนคนโสดนะให้ระวังนะ จะตกหลุมพรางความรักนะคะหรือว่ารักยังอันตรายอยู่หรือคนที่เข้ามายังไม่ใช่ความรักนะคะที่จริงจังอะไรนะคะเป็นความรักที่ยังมีเล่ห์เหลี่ยมหรือเข้ามาหลอกลวงให้เจ็บช้ำน้ำใจนะฉะนั้นคนโสดยังต้องระวังเรื่องของความรักนะคะไม่งั้นจะบาดเจ็บเยอะนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระวังจะมีปัญหากัน นะคะ แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามายุแยงนะคะ หรือว่าพูดนะทำให้ครอบครัวแตกแยกกันนะ ฉันยังต้องระวังในเรื่องของปัญหาหรือว่าความรุนแรงในครอบครัวในช่วงนี้ด้วยนะ ต้องมีเหตุผลนะต้องปรับกันอย่าไปฟังอะไรเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการเจ็บคอนะคะ หรือปัญหาที่มีเรื่องของการคอเคล็ดนะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดท้ายทอยค่ะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ